ดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้เป็นเมนูแซ่บๆครับ มา แกงขะแนงหน่อไม้น้อยๆครับ ใส่ทั้งเห็ดเผาะแน่พี่น้องแหละ แล้วก็มีทั้งเห็ดตาบแน่ เห็ดโคนนะครับเนาะ ดอกใหญ่ แกงเห็ดเผาะรวมครับมื้อนี้ โอ้ย หมากบวบ แกงผักขะแยงหอมๆเลยแหละครับมื้อนี้ ป๊าด หม้อหนึ่ง <laughs> บักใหญ่ครับ โอ้ย ไอตัวๆเลยระเบ้อ อันนี้ก็คือเห็ดปวก เห็ดโคนเนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเผาะอ่อน 90% ครับ บ่ฟ้าวสดปานใดดอกพี่น้อง มันฮ้อนครับ เอามาแกมกับผักบงใหญ่แน่ครับมื้อนี้ เอา พี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นขะแนงหน่อไม้ บ่ว่าสิเป็นเห็ดเผาะ บ่ว่าสิเป็นเห็ดโคนครับ ทางช่องฮักนกชาแนลเฮานี่ มีให้พี่ให้น้องเฮาครับ มาระเบิดติบข้าวมา มีผักบงยอดใหญ่ๆครับ แล้วก็มีมะเขือพร้อม ปะ บ่หลายใหญ่ห่างระเบิด ลงมือเลยครับ มาแซ่บๆ บาด เบิ่งขะแนง เอาแบบมันฮ้อนเลย เป่าก็เด้อระเบิดเด้อ ฮ้อนแฮง
เขียดน้อยฮ้อง
เห็ดเผาะอ่อนๆครับ บ้านๆเฮาเลยพี่น้อง อันนี้ผักขะแยงครับ พริกลูกโดดก็มี อู้ เบิ่งควัน
กลิ่นเตะจมูกเลย กลิ่นเตะจมูกเลย มันหอมแล้ว หอมบักพริก
เห็ดโคนดอกใหญ่ๆ ใส่กับบรรยากาศฝนกำลังสิรินครับ ฝนมาได้ระเบ้อ
มืดเลย
แม่น
เบิ่ง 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 เห็นบ่ ฟ้ามืด ฝนตกมานี่ อึ้งฮ้องเลยบะ
อันนี้คือขะแนงหน่อไม้สองห่อครับ
แต่ใส่สามห่อนี่
กินบ่เบิด เห็ดเผาะ
ฝนเริ่มลงเม็ดละ
รีบกิน ดอกจุ่มๆครับ เป็นโลก็มี ครึ่งโลก็มีเด้อครับ อันนี้ยอดบักอึ แน่นอนล่ะครับ ยามฝนมันก็ต้องตก ไอตวดๆขึ้น เห็ดเผาะก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดโคนก็แซ่บ
ฝนมาเลย
รินส่ำนี้บ่ลุกครับ
แม่นละ
เอาให้มันอิ่มก่อน โอ้ ฝนคือตกยามนี้เนาะบาดนี้
บ่เป็นหยัง ให้สดๆฮ้อนๆ
พอดีแกงหน่อไม้เย็นบ่ละเบ้อ
แม่น กินข้าวยามเย็นไป
เขียดน้อยถืกน้ำฝนครับ
มันก็สิเซาฮ้อง แม่นบ่
แม่น
อันนี้เข้ามาสถานที่น้องควายอยู่แม่นบ่
แม่น ฝนไล่แล้วครับ
บ่แม่น ให้มันตกไปโลด
เบิ่งน้ำ
บ่ย้านดอก นี่มันเอาดิ
กินแข่งฝนให้พี่น้องเบิ่ง
กินแข่งฝนนี่
เอาถือกล้องเพิ่น นั่น ปิดเบิ่งโทรศัพท์น่ะ มาให้น้ำมาถือกล้อง มาบัดนี้
ฮะ ไอ้วุ่นเอาปิดกล้องให้แล้ว
แม่น เอาสู้ตายครับบัดนี้
ฝนตกเลย ซื้อ
ฝนส่ำนี้เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ครับ กับของมันแซ่บ
กินข้าวกลางฝนนี่มันอร่อยจริงๆ
สองเห็ดมีแต่เห็ดแซ่บๆ
มันสิเบิดบ่น้อบัดนี้ เฮ้ย บ่ดำ มีข้าวที่ยังบ่สีออกมาด้วย
เขาเอิ้นข้าวหยัง
ข้าวที่ยังบ่สี
เอิ้นขี้แกบบ่
แม่นมั้ง บ่เผ็ดเลยกัน บ่เผ็ดเนาะ
กรอบมากเลย
ใหญ่แฮง อุ้ย
แซ่บคือเก่า
แม่
เอาเบอร์มาก็รอบ่ โอ้ย ฮ้อน
ฝนตกนี่ มันออกค่อยๆอุ่น
เบิ่ง
โอ้ย
อันนี้คือหมากออลอครับ สูตรแซ่บล้านโลกครับ แกงหน่อไม้ ฝนตกห้ามเขาเหรอเบ้อ
แต่ที่เว้า บ่เว้าอิหยังให้เบิ่ง
แม่น บ่ต้องเว้าหยังเลย บอกแต่ว่าอย่าลืมอุดหนุนครับ ของแซ่บบ่ได้แพงไว้กินผู้เดียว เอามาฝากพี่ตอนน้องเฮานำ
เฮามีของแซ่บหลาย
อึ่งไข่ เห็ดเผาะ
ไข่มดแดง หน่อไม้
เห็ดปวก เห็ดโคน มึงไปตรวจๆขึ้น
มีของแซ่บหลายอย่างเลย
สังเกตแต่ดอกเห็ดโคน ดอกใหญ่ๆ
ฝนเซาแล้ว ฝนเซาแล้ว อุ้ย อันนี้ฮ้อนแฮงบ่ดำ
บ่แม่นเหงื่อเลยครับ ฝนตกห่ำพี่น้องเบิ่ง เสื้อเปียกเบิด <laughs> กำลังสิเซา เอ้า เนี่ยมันแสบมันลุกบ่ได้ครับ
ยังบ่อิ่มเลยอ่ะ คำสุดท้าย
เอ้า สุดท้ายเร็วแท้
กินอีกสองคำ
ขะแหนงยังแสบๆเลย
อันนี้ฮ้อนแฮง 1 นาทีเบิดเลย
มะเขือก็กรอบ
ลำ ก็จะกินแบบเร็วๆให้เบิ่งเด้อ ไปท้องไปห้อง เบิดแล้ว
ใส่มันเข้าไป
ยังบ่เบิดเลยได๋นี่ เฮ้ย สองห่อยังบ่เบิดเลย
บอกไว้ก่อนนะครับ บ่ต้องทุบ แกงเป็นดวงเลยครับ พี่น้องซื้อไป อ่อนกรอบ ให้พี่น้องเฮาต้มซะก่อนครับ จัก 10 นาที เห็ดเผาะดอกใหญ่
เหลือตอนสุดท้ายอ่ะ นี่ให้
กินเพื่อพี่น้องยัง
อันนี้กินเพื่อพี่น้อง
แกงมอยใหญ่ แซ่บๆ สองคน ฝนตกก็บ่ลุก
ถ้าตกแฮงกว่านี้เฮาก็สิบ่ลุก
อิ่มบ่ เวลามันเย็นแล้วแฮงนัวครับ เอา เห็ดปวกแอนเห็ดเผาะ <laughs> แซ่บๆ คำสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้องเฮาเบิ่ง คันที่ว่าพ่อดำบ่เอาก็บ่แม่นครับ ไอตวดๆ ขึ้นยังฮ้อน
ยังมีไออยู่
มื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ พี่น้องท่านใดสนใจ เป็นทั้งขะแนงหน่อไม้ เป็นทั้งเห็ดเผาะ แล้วก็เป็นทั้งเห็ดโคนครับ แล้วก็เห็ดละโงกก็มีพี่น้อง ฝากไว้เด้อครับเด้อ อุดหนุนพ่อดำแน่ บ่ว่าสิเป็นน้องงัวน้องควายครับ บ่ว่าสิเป็นอึ่งแม่ไข่ พี่น้องต้องการอะไรครับ สามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำมาครับ สำหรับพี่น้องทางกรุงเทพฯครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเปิดให้บริการแล้วเด้อครับเด้อ พ่อดำก็พยายามทยอยส่งเนาะ ให้พี่น้องเฮาได้กินไปนำกันครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ